เข้าเมือง
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ท่านครับวันนี้นะครับก็ พาเซียนใหญ่นะครับเข้าไปในเมืองนะครับวันนี้ว่าจะพาไป
ต่อต่อนก
ไปดาวของซะหน่อย <laughs> เซียนใหญ่ว่าไปต่อนกไปอย่างนั้นครับ คงไม่ได้นะครับในเมืองไม่มี นะครับก็พาเซียนใหญ่ครับผมนี่ครับเซียนใหญ่ครับผม เอาเซียนใหญ่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับไปต่อนก้ไปต่อเพิ่งมาเลยโอ้ยนกเข้ากัน
โอ เป็นไงเป็นไง วันนี้ไปต่อนกเหรอวันนี้
ไป เพิ่งมา
อ่า เพิ่งมาแล้วเป็นไงบ้าง
ไอ้ที่ก็โทรตามก็โทรตาม
อ่า ว่า
นี่ไปไหนนกไม่เข้ากันเข้าในเมืองก็
จะเข้าในเมืองเนาะ อ่า
ไม่เห็นนั้นเลยนก
ไม่ได้ลุ้นควันควันควันนั่นนะเนาะควันนอนนะเนาะ
ไม่รู้ตอนเย็นเลย ตอนเย็นเลย
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอ้
พรุ่งนี้จะเอาให้ค่ำไปเลย
อ่าพรุ่งนี้จัดใหม่
จัดใหม่
อ่า
โอ้วันนี้ไปเจอนกดีๆนั่นเลย
ฮะ
เจอนกเสียงดีนั่นเลย แต่มันไม่เข้าเพราะว่า เจ้าของนาเขาเล่นเหมือนกัน
อ๋อเจ้าของนาก็เป็นคนต่อนกเหมือนกัน
เขาก็เสีย เสียนกเหมือนกัน
โอ
ไป้ ถามทีหลังไม่รู้ว่านาเขา
<laughs> เออ
เขาก็เล่นเหมือนกัน
เขาก็มาต่อเหมือนกันอ่านกตัวที่มันเหยียบเขาเอาไปแล้ว
เขาต่อเหมือนกันเขาได้บ้าง เขาไปแล้ว
อ่าเหลือแต่ตัวที่มันไม่เหยียบ
ตัวที่ยังไม่เหยียบ
ครับผม
นี่เสียงดีอะไรเร็วไอ้เสียงใหญ่โอ้
เออครับ ครับ
น่าเอาน่าฟังเล่นเน็ตบ้างดิ
ครับวันนี้ก็จะพาพ่อบัตรนี่ไป อ่าซื้อไม้เศร้าใหม่
ไปดูไม่เศร้าอ่ะ
นะครับก็เอาสัก สิบเมตรเนาะ
สิบเมตรสิบเมตร
อ่าสิบเมตรนี่จะพอดีเลยนะครับก็จะ นู่นนะครับพาเข้าในเมืองนะครับร้านเดิมร้านเจ้าเก่าขาประจำนี่แหละครับที่ไปเอามานะครับก็เดี๋ยวรอชมนะครับว่า
ครับครับ
จะได้กี่เมตรสิบเมตรหรือเมตรครึ่ง
มันเครื่องปีนดีกว่า
<laughs> เออปีนดีกว่าใช่ไหมครับเมตรครึ่งอ๋อเท่าไหร่ก็เอาเลยไม่เป็นไรหรอกเออมันจะได้ถูกไงอันละเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย
สิบห้าบาทก็เอา มาต่อเอาเอง
<laughs> เออเอาโอเคผมเดี๋ยวเจอกันที่ขอนแก่นนะครับผม
ครับครับครับ
ครับ อ่าก็มาถึง ครับร้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า มาเจอพี่สาวคนสวยอีกเช่นเดิมครับผมสวัสดีครับพี่สาวครับวันนี้ของยังมีอยู่ไหมครับไม้เศร้า
นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะพี่เหลือแต่แปดเมตรค่ะ
ของหมด
ใช่ค่ะ ของเข้าไม่นานแต่ก็หมดอีกแล้วค่ะ
โอ้ตายแล้วทีนี้
<laughs>
ทำไงล่ะพ่อบัตรเรา
เอาแปดเมตรไปใช้แทน <laughs>
ฮะ โอ้ยมันอยากได้สิบเมตร ไม่มีเลย
ค่ะ
โอ้ของหมดนะครับ ของเข้าวันไหนครับนี่
เฮียแจ้งว่าประมาณเดือนตุลานี่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าน่าจะช่วงปลายๆนะคะ
ตุลาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ครับ พ่อบัตรยังไงล่ะเรา ฮะ ฮะโอ้ยแปดเมตรมันเวทมันต่ำเอาไปก็
โอ้ยเบียดต่ำไม่เอา
เออเอาไปก็อ่อนเหมือนเดิม
เบียดต่ำไม่เอา
อ่า หมดนะครับขายดีมากๆเลย นะครับ อ่า นี่นะครับโซนนี้แหละ นะครับ ทำไงดีเราหมด นะครับ เรียบร้อยเลย <laughs> เออ ครับหมดครับนี่เหลือแต่อันเล็ก
เล็กเล็ก
นี่ นะครับเนี่ย เหมือนเดิมเห็นไหมครับสิบห้าสามสิบ
อืม
ครับเอาไปก็
อ่อน
อ่อน
เล็ก
นะครับ ทำไงดีมียี่ห้ออื่นไหม มียี่ห้ออื่นไหมครับผม ไม่เหลือแล้ว <laughs> เหลือแค่แปดเมตรตัวนั้นพอบัตร ยังไงเรา
เล็กแค่ดี
เอานี่ไปเอากระชังไป
เอาใส่นกเหรอ
ตกปลาเรา <laughs> มาพลาดแล้ววันนี้เออ
พลาดแล้วเราพลาดแล้ว
เออ อ่านะครับอันนี้คืออะไรนี่ดูเลย โอ้ ครับ ไม่ได้ครับมันต้องเป็นอันนี้ นี่แบบนี้สิบเมตรของเข้าเดือน ตุลา อ่ะ ทำไงดีเอาอันนี้เอาอันนี้เป็นไง
อืม
<laughs> เอานี้ได้ไหม
สิบเอ็ด
<laughs> เออ เออตกปลาไง
ไปตกปลาไปตกนก
เออ ครับก็ไปดูอะไรทีนี้มันไม่ได้แล้วนี่มันหมดแล้ว ครับ
เสียเที่ยวเลยเรา
ครับมันขายดีใช่ไหมพี่ขายดีมากเลยใช่ไหม โอ้ ของเข้าอีกประมาณ ตุลานะครับ ก็ต้องรอนะครับผม อืม ครับขอบคุณมากครับผม
อยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบ
ครับ ครับ วันนี้ถือว่าฟาว
ฟาวฟาว
<laughs> ฟาวไหมพ่อบัตรวันนี้ อ่ะ
เฮ้ย
นะเดี๋ยว <laughs> ไปยุ่งอะไรกับเขา นกก็ไม่ได้วันนี้
นกก็ไม่ได้
อ่า
ฟาวเลยเสียเวลาเลย
เบ็ดก็ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ไอ้เศร้าก็ไม่ได้อีก
เบ็ดก็ไม่ได้ เจ้าก็ไม่ได้
ได้แต่เบ็ด เนาะ โอ้เสียดายเสียดาย
เสียดายเลยเรา
นะครับ
วันวันหลังอาจารย์โทรมาแจ้งเออมาถามก่อน
เสียดายเลย
เอาต้องโทรเดี๋ยวผมจะโทรมาถามก่อนเนาะว่า
ก็ได้นะคะ ได้ค่ะ
ยังไง
ค่ะเอาเบอร์โทรไหมคะ
ก็ ครับ เดี๋ยว
ห้องน้ำบัตรก็หมด
นามบัตรก็หมดอีก หมดทุกอย่างนะครับ
<laughs>
อ่า ทุกอย่างเหลือหมดหมดเฉพาะไอ้นี่แหละ
ทักแชทก็ได้จ้า
<laughs> อ่ะ ไงพ่อบัตรเราไปที่ไหนต่อทีนี้ ร้านขายน้ำแข็งใส ใช่ไหม <laughs> ครับผมอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อนครับเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่เนาะประมาณเดือนตุลาครับตุลานั่นเนาะครับผมครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
อ่าครับวันนี้ก็อ่า อภินันทนาการนะครับจากอ่า อ่าเจ๊ใหญ่นะครับ ผมนี่ครับเจ้าของร้านนะครับขอนแก่นฟิชชิ่งนะครับฝากขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ผ่านทางอ่าผมนะครับที่พี่น้องที่มาซื้อไม้เศร้าเนาะครับก็ฝากขอบคุณนะครับเอาขอขอบ
ค่ะ ขอบ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ มาซื้อไม้สาวอยู่นี่เออ
ครับ ครับ
แล้วมีอะไรก็สั่งมาก่อน แล้วก็จะได้สั่งให้ทันนะคะ
โอ้ครับ วันนี้ก็มีเสื้อ
ค่ะ เสื้อ
เสื้อมามอบให้ผมใช่ไหมครับ
ค่ะ เสื้อมอบให้อาจารย์นั่นแหละ
โอ้ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับนี่คือ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของร้านนะครับที่
ค่ะ
เจ๊ใหญ่นะครับ ผมอ่ะก็ขอบคุณท่านนะครับ มอบเสื้อให้สองตัวนะครับประบัติเราได้เสื้อได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ได้ได้
เอาเอาเอาถือไว้ก่อน <laughs> อ่าอย่างอย่างน้อยก็ได้นี่เนาะวันเนาะ
ไม่ได้
อ่า
เจ้าก็เสียไปก่อนเรา
ครับผมก็ขอบคุณ
เอาเสื้อไปใส่ก่อน
ครับขอบคุณนะครับ ผมครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะพอบัตรเราวันนี้
ได้ครับเจ้าสองตัว สองไม้
<laughs> แล้วทำไมทำหน้าจ่อยอย่างนั้นวันนี้
หมดอารมณ์เลยหมดอารมณ์เลย
หมดอารมณ์เลย
นกก็ไม่ได้ถ้าโอ้ยเศร้าก็ไม่ได้
เพราะว่า นกก็ไม่ได้เศร้าก็ไม่ได้อีก ไม่หมานนกแล้วยัง
ไม่มานก
ยังไม่หมานเศร้าอีกอยู่
ยังไม่มาเศร้าอีก
แต่ว่าโอเคอยู่ยังได้สิ่งปลอบใจอยู่เนาะ
เออโอเค ได้สิ่งขอบใจอยู่
ได้เสื้ออยู่
ได้เสื้อคนละตัว ใส่ต่อนก
เออ ครับก็จากเจ๊ใหญ่ร้านประจำร้านนะครับ
ครับครับผม
ก็ต้อง
เดี๋ยวจะเดินขี่รถหาไปแวะดูที่ไหนเขาขายก็ลองมาถามดู ร้านอื่น
เนาะแถวไหนเนาะทีนี้ผมก็ไม่รู้จักแล้วนอกจากร้านนี้
อืม
นะ
ขี่รถเดินตามถนนไปเจอเข้าไปเลยเรา
ใช่ไหมมันมันมันจะมีไหมล่ะ
มีมันต้องมีละ
อ่าผมไม่มั่นใจนะครับผม
ไม่มีเราก็กลับบ้านเรา
อ่า
ไปกินซอย
<laughs> เอาเอาเอาไม่เป็นไรเนาะประวัติเนาะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดือนเดือนตุลานะครับเดี๋ยวนู่นแหละของจะมาทีนี้เดี๋ยวเราค่อยโทรมาจองไว้เลยเพราะว่าเราเด็กเส้นแล้วตอนนี้
มันมันก็มี แมน ใช่
อ่าเราเราเด็กเส้นแล้วตอนนี้
เราเด็กขึ้นแล้ว
อ่าเดี๋ยวโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเราจองไว้เลยล็อกไว้ให้เลยเนาะ
จองไว้เลยล็อกไว้เลย
<laughs> หรือว่าจะเอาอันคันเล็กๆไง
เล็กโอ้
สามเมตรเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา ขึ้นเอาดีกว่า
<laughs> คือเดาดีกว่านะครับ
สามเมตรดีกว่าขึ้นเอา
อ่า โอเคครับผมอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อเนาะเราเนาะเผื่อเราเดี๋ยวลองไปหาดูก่อนเผื่อเผื่อมีเผื่อมี
ครับ เผื่อไปดู เมย
ครับผมครับผมอ้าว <laughs> ก็ เราหาแล้วเนาะพ่อบัตรเนาะทั่วขอนแก่นเลยเนาะ
อ่าไม่มีไม่มี
ไม่มีครับผม
หมดหมด
หรืออาจจะมีอยู่แต่ว่าเราไม่รู้จักนะครับ ว่ามันร้านมันอยู่ตรงไหน นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็ อาจจะ นิดหน่อยเนาะเนาะ
เออเอามาไกล
<laughs> มันมาไกล นะครับ เรามาไกลก็นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวล็อตหน้านะเดือนตุลา นะครับ ก็ค่อย อ่า มาเอาใหม่มาจัดใหม่นะครับผม
เออจัดใหม่
อ่าอันนี้ก็ใช้ไปก่อนปีนไปก่อน
กินไปก่อนมันมีอยู่
เนาะ อ่า
อยากอยากลองไปใช้
อ่าอยากลองใช้ดูไหมนี่นี่
ไม้ใหม่
ไม้ถูพื้น <laughs> เมื่อกี้
ไม้ถูพื้น
ใช้ไม้ถูพื้นเนาะเออ ก็ไม่เป็นไรเราก็หาอะไรกินแก้เซ็งเนาะวันนี้นะพ่อบัตรเนาะ
แก้เซ็ง
อ่าเอาอะไรดีหรอ
เนื้อไปซอย อย่างนั้นนะ
โอ้เนื้อวัวเนาะ
เนื้อวัว
เนื้อวัวไปกิน
สักโล
แก้เซ็งซะหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับผมอ้าว ก็ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป
ถ้าใคร
นะครับฮะ
ที่ไหนมีถ้ารู้จักที่ไหนก็โทรบอกหน่อยจะไปซื้อ ซื้อซื้อฝากไว้ฝากตังมาให้
<laughs> เอามาอ่าถ้าถ้าเราสั่งมันได้อยู่นะครับแต่ว่าอยากอยากให้มาเนี่ยแหละไม่ต้องสั่งให้ยุ่งยากคือเรามาปุ๊บก็
เอาเลย
ก็เอาเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าก็เอาละครับผมก็เช่นเคยนะครับผมอ่าฝากอ่ากดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระ นะครับแล้วก็มือใหม่เช่นใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับพ่อบัตรวันนี้ไปก่อนครับพ่อบัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เสียงอ่อยๆนะครับ
หิวแล้วอารมณ์เสียแล้วครับนกก็ไม่ได้ ข้าวก็ไม่ได้